ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผม Zhevass นะครับผมแล้วก็ รายการไม่ใช่รายการ <laughs> เอาช่วงแล้วกันเป็นช่วงนะครับ Zhevass บ่นนะครับแม่ไม่ได้ทำช่วงนี้มานานนะครับ เพราะว่าพักหลังๆมานี้ไม่ค่อยมีอะไรให้บ่นนะครับ แต่แต่ก็มีแล้ว <laughs> ก็เลยได้มาทำช่วงนี้ต่อนะครับผม อ่าโอเค มาฟังกันเลยงั้นนะครับ ทำไมต้องบ่นนะครับ ก็ไปเจออะไรแปลกๆ อะไรที่กวนตีนกวนตีนมานะครับผมก็เลยอยากจะมาบ่นนิดหน่อยนะครับ ก็คือว่ามีวันหนึ่งนะครับ ผมไป ร้านขายของส่งแห่งหนึ่งนะครับ แถวบ้านนี่แหละ นะครับผม ไป วันนั้นนะครับก็ไปสั่งเครื่องดื่มเขานะครับ เอออ่ะ คำเตือนนะครับผม <laughs> การดื่มสุรานะครับไม่ดีนะครับผมนะครับ ผมก็ไปสั่งเบียร์เขาลังนึงนั่นแหละนะครับ ก็ น้องผู้ชายนะครับพนักงานในร้านเขาก็ยกมาใส่รถ ให้ผมนะครับ แล้วก็ผมก็เดินไปซื้อ อ่าไปหยิบน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับมา ก็ซื้อของเข้าบ้านนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ สบู่อีกก้อนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ อ่าอะไรจิปาถะอีกเยอะแยะอยู่นะครับ ก็ รวมๆกันแล้วก็ ประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับ อันนี้คือยังไม่รวมเบียร์นะครับผม ก็เลยไปเช็คไปคิดเงินนะครับผม พนักงานแม่งก็คิดให้ผมนั่นแหละ สี่ห้าร้อย นะครับ แม่งมันไม่คิดเบียร์ให้ <laughs> ผมก็เลยอ่ะถาม น้องลืมอะไรหรือเปล่า เขาก็หันค้อนขวับมานะครับ มองเหมือนเชิงประชดประชันนะครับ บอกว่า นี่ราคาราคานี้แหละนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ้าว อะไรวะอีนี่ กูอุตส่าห์ช่วยทวนให้นะครับ ผมก็เลยทวนอีกทีหนึ่ง น้องมันใช่เหรอ ลืมอะไรหรือเปล่า อีนี่ก็ดันค้อนมาอีกนะครับ แล้วก็ว่า <laughs> พูดสำเนียงกระแทกแดกดันนะครับ นี่แหละ สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อย นั่นแหละนะครับผม อ้าว ผมก็เลย เออ เอา จะยังไงกับมันดีวะเนี่ย จะบอกมันดีไหมเนี่ยนะครับ ก็อ้าว อีกสักทีหนึ่งนะครับ ก็ถามน้องลืมอะไรหรือเปล่านะครับ รู้ไหมครับ มันทำยังไง อีหอยนี่หยิบหลอดให้ผมเฉยเลย <laughs> กูซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำซื้อ ซันไลซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม มึงหยิบหลอดให้กูทำไมเนี่ยนะครับ เวนนะครับ ผมก็เลยเดินออกมาแม่งเลยนะครับก็ จ้างหัวมันนะครับก็ได้เบียร์ฟรีเป็นหนึ่งลังนะครับ โอ้ แต่ก็ที่โมโหจริงๆตรงที่มันหยิบหลอดขึ้นมาให้เรานะครับแล้วมันก็หันไปหัวเราะคิกคักกับเพื่อนมันอยู่ข้างๆนะครับ อืม เจริญพวงเถอะมึง เออเนาะคนเรานะครับ ได้ลูกจ้างแบบนี้มาอยู่ร้านนะครับ แม่งเจ๊งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ <laughs> แบบนี้ อ่ะโอเคนะครับก็มีเรื่องจะบ่นแค่นี้แหละนะครับผม